โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม icezysocool อีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ไออยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับผมมาถ่าย YouTube นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนนะครับ ก็คือไปทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์มานะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งจะหาโอกาสมาถ่ายจตุจักรได้นะครับผม คือคิดคอนเทนต์ไม่ออกด้วยนะครับผม ตอนนี้ฝนใกล้ตกแล้วนะครับ ฟ้ามืดมาก ก็ยังโชคดีนะครับที่ไอพกร่มเอาไว้นะครับผม หลังจากนี้ก็จะไปซื้อของนะครับ จะไปซื้อขี้เลื่อยให้เชสเตอร์นะครับเจ้างูหลาม แล้วก็ซื้อทรายให้น้องเค้กส้มนะครับ แล้วก็ซื้อแคลเซียมด้วยนะครับผม โอเค เราจะไปเดินซื้อของกันเลยนะครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาตลาดแล้วนะครับ ตู้ผมอยากได้ตู้อะ ตู้สำหรับเลี้ยงงูน้ำ <laughs> ไม่รู้จะเอาไปวางตรงไหนนะครับผม โอเค เรามาเดิน เจอ
ขายค่ะ
ร้านขายปลาเหยื่อ นะครับ
บางทีมันงงๆไงไม่ได้นอนมันงงๆ
ไส้เดือนน้ำ ปลาเหยื่อนะครับ
ทำไมมันมาช้าจัง
โอ้ยกล้องหมุนนะครับ มีปลาเหยื่อนะครับ แล้วก็มีไส้เดือนน้ำ สำหรับเป็นอาหารให้สัตว์นะครับผม แล้วเราก็มี อันนี้ก็ปลาเหยื่อเหมือนกันนะครับ มีหนอนนะครับ กบเหยื่อ จิ้งหรีดนะครับ มีหนอนนกแล้วก็ไส้เดือนหนอนยักษ์ด้วยนะครับ จิ้งหรีดถุงละ20 3ถุง50โอ้ยถูกจัง จิ้งหรีดราคาถูกกว่าหนอนนกนะครับ แต่ว่าไอไม่กล้าซื้อให้เจ้าเค้กส้มนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะมีพยาธินะครับผม
เอาไปขึ้นตู้แล้วสีให้
โซนนี้ก็จะเป็นโซนปลาสวยงามนะครับผม แล้วก็จะมีอาหารเหยื่อนะครับสำหรับปลากินเนื้อสัตว์กินเนื้อนะครับ ปลาหมอสี โอ้ โซนนี้เซ็งแซ่มากเลยนะครับ เป็นโซนของนกนะครับผม จะมีนกฟอร์พัสนะครับ กรีนชีคใช่ อันนี้ฟอร์พัส อุปกรณ์สำหรับเลี้ยงนกนะครับ แต่ว่าเสียดายเราไม่ใช่สายนกนะครับผม โอ้ น้องต่าย พ่อพันธุ์ชูก้า แม่พันธุ์ชูก้านะครับ ชูก้าไกลเดอร์ โอ้ยตกน้ำ มีน้องกระต่าย กระต่ายไทยนะครับ ตัวละ200ถูกมากเลย กล้องไม่โฟกัส แล้วก็มีเม่นนะครับ เม่นแคระลองจับดูสักตัวหนึ่งได้ไหม น้องกระต่าย เจอที่โรงพยาบาลสัตว์ชินแล้วนะครับผม มีพืชน้ำนะครับ โอ้ปลาซักเกอร์ไซส์ใหญ่ครับผม อันนี้ยังไม่ตายนะครับยังเป็นอยู่ <laughs> ไซส์ใหญ่มาก เลี้ยงแล้วอย่าปล่อยนะครับผม เรามาดูโซนอื่นกัน มีลูกซักเกอร์นะครับซักเกอร์เผือกโอ้กุ้ง crayfish นะครับ
เนี่ยเลี้ยงในกระบะนี้ก็ได้
กุ้ง crayfish ตัวละ20เต่าญี่ปุ่นเผือกเต่าญี่ปุ่นธรรมดา
เอาสองตัวเหรอ
อุ้ย เหมือน stabilizer แบตจะหมดหรือเปล่าครับเนี่ย ใช่นะครับ stabilizer แบตหมด ตอนนี้ต้องใช้มือจับไปก่อนนะครับผม โอ้ยดันมาหมดกลางคันไม่รู้ทำไมแบตหมดเร็วผมก็ชาร์จไปแล้วนี่
20 บาทครับ6 ตัว 100ตักเอาใส่ถังเลยครับเลือกเลย
โอ้เป็นปลาทองนะครับผม แต่ว่านี่ไม่ใช่เป้าหมายแล้วนะครับเป้าหมายเราคือต้องไปโซนสัตว์แปลกนะครับผม อู้ซูคาต้า น้องเต่าซูคาต้า แล้วก็อันนี้แวะดูกันสภาพเผือกนะครับผม ปลาลิ้นหมาก็มีอยู่นู่นนะครับน้องมีกบ คอนฟร็อกนะครับปลากระทิง ปลาปอด กระทิงไฟ alligator นะครับกระเบนก็มีนะครับผม ปักเป้า alligator อันนี้ก็จะเป็นพวกปลาลักษณะแปลกๆนะครับปลาแม่น้ำ กุ้ง crayfish โอ้นี่ขนาดมันธรรมดานะครับคนยังแน่นเลย โอ้ มาดูร้านนี้กันดีกว่านะครับร้านนี้ก็สนไอก็สนใจอยู่เหมือนกันโอ้ปู อันนี้น่าจะเป็นปูนาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ <laughs> ตัวใหญ่มากเลยมีตะภาพเผือกนะครับตัวใหญ่ เต่าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตะภาพไซส์เล็กหน่อย หอยขม อันนี้อะไรอ่ะกุ้งกล้ามแดงนะครับ กุ้งกล้ามแดง เต่า อันนั้นน่าจะเป็นลูก common snapping นะครับผมคิดว่านะฮะน่าจะเป็นลูก common snapping ปลาเขาอันนี้เหมือนงูเลย ปลาคูลี่อ๋อมีตายด้วย ปลาสิงโตน้อยแล้วก็ปลาจิ้มฟันจระเข้นะครับผม ฟิชโชใช่ปะปลาปักเป้านะครับสวยงามซาลาแมนเดอร์ก็มีนะครับ อันนี้ลูกปลากรายนะครับตัวละ20โอเคมี ปูนะครับ ปูอะไรอะปู สาย ปูสายลมนะครับตัวเล็กมาก เดี๋ยวขอตักอะไรเดี๋ยวปลาดุกมันออกมานะครับเดี๋ยวขอตักออกนิดนึง โอเค ตัวหนึ่งด้วยนะครับ ตัวนี้ไวมาก เด็ก กลับไปแล้วนะครับ มีปูเสฉวนบกนะครับผม ของขนาดโอเคเราจะไปซื้อ เรารีบไปซื้อนั่นกันดีกว่านะครับเดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะครับผม เรามาเจอร้านเปิดใหม่นะครับ ขายสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมี fennec fox นะครับ หนู ตัวเมีย cat นะครับ3ตัว มีแพะด้วย คนมากเลย
มันนอนให้กูถ่าย
โอเคเราแวะแค่นี้ก็พอนะครับผม
นอนไงก็น่าซื้อ
เดี๋ยวเราต้องไปซื้อของแล้วนะครับ โอ้มีอีกร้านหนึ่งครับสกังครับผม แล้วก็มีเบียร์นะครับ โอเคเราลองเดินตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นร้านเปิดใหม่อีกัวน่านะครับ แล้วก็เต่าญี่ปุ่นเผือกมีตัวใหญ่ด้วยนะครับปูเสฉวน กบลูซี่300อีกัวน่าไซส์เล็กนะครับ โอเคเราจะไปเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ไป เดินดูในร้านนี้กันนะฮะ ยูโรมาสติก
โตขึ้นมันแตกขาวได้พี่
ยูโรมาสติกนะครับมีเตคูด้วยนะครับผม น้องเตคู ตู้นี้ตู้เปล่านะครับ โอเค มาครับ เป็นงูบอลไพทอนนะครับตัวใหญ่ เต่าไม่ทราบว่าเต่าอะไรนะครับผม ครับ น้องเบียร์ดราก้อน อ๋ออันนี้ chameleon ครับผมกล้องไม่โฟกัสเลยโอเค เนียนเนียนมากมีตัวหนึ่งนะ โอเค อันนี้อะไร sandfish แน่เลย มีอัลดาบราLPG นะครับตุ๊กแกเสือดาว บอลไพทอน อะไรอะเต่าใบไม้ มีทรายสำหรับ bearded dragon ไหมครับผม
มีครับผมมี
อ๋อถุงละเท่าไหร่ฮะ
ถุงละ200 บาท
ถุงละ200อ๋อ เอาถุงหนึ่งครับโอเคเดี๋ยวไอขอปิดกล้องก่อนนะครับผมเดี๋ยวซื้อของแป๊บหนึ่งนะครับ เราแวะร้านนี้กันสักครู่นะครับผมสยามเอ็กโซติก มีตะกรวดนะฮะอันนี้ตะกรวดอะไรครับเนี่ย ตัวนี้ตะกรวดอะไรฮะ
อาการมอนิเตอร์
อ๋ออากัส อันนี้เต็มวัยยังฮะ
ยังค่ะ
อ๋อยังใหญ่ได้อีกนะครับผม
ใหญ่ได้อีก
Crocodile Monitor ตัวนี้เป็นตะกรวดที่ใหญ่สุดแล้วมั้งฮะ อ๋อ White Lip นะครับอันนี้จะเป็นพวกงูเหลือม มีโบอาด้วย boa constrictor นะครับ โอ้ Green Tree Python นะครับ หายากเหลือเกิน โอเคมีของที่เราต้องการไหม เหมือนจะไม่มีนะครับผม อันนี้หรือเปล่าแคลเซียมบวกวิตามินดีคิดว่าใช่นะฮะ โอเคฟรีฟอสฟอรัสอันนี้เป็นแคลเซียมของเบียร์ดากอนหรือเปล่าฮะ บวก D3 อันนี้รวมวิตามินด้วยใช่ไหมฮะ โอเคเอากระปุกหนึ่งครับผม เท่าไหร่ฮะ โอ้ งูเหลือมงูหลามนะครับ โอ้ โอเคฮะ ครับบาซิเลียนมันโบอันนี้งูของไทยหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อแต่สีอันนี้คือเพาะขึ้นใช่ไหมฮะ เป็นงูเหลือมไทยนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือแค่ขี้เลื่อยงูนะครับ และไอ้ตัวนี้อะไรเนี่ยมาต้อนรับเลย โอเคเราจะไปซื้อขี้เลื่อยงูกัน โทษ มีขี้เลื่อยงูโอ้ MBK MBK ครับ 9,800 นะครับ เอ้ยและอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ยยุ่งจริงๆเลย California King <laughs> แต่กะจีจะมาดมทำไมไม่รู้จักกัน Kenya Sand Boa นะครับเป็นงูทะเลทรายเพราะแต่ผมอยากได้ MBK นะ 7,500 9,800 โหราคาก็สูงอยู่ <laughs> จักรจี จะตามดมกูทำไมเนี่ย ball python นะครับคือไอ้ก็มีแผนจะเปิดฟาร์มงูนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังขาดพื้นที่อยู่แล้วเจ้านี่มึงมาดมอะไรกู โอ้ โอเคเฮ้ยโมเดลอนาคอนด้าเหรอ โอ้สวยอะอยากได้อะ โมเดลอนาคอนด้า อันนี้เป็น อะไรอะตุ๊กแกนะครับตุ๊กแกเสือดาว ก็มันมัวหน่อยนะครับมองไม่เห็น ผมจะอยากได้โมเดลอันเนี้ยอนาคอนด้า เอาไปตั้งโชว์ <laughs> อยากได้ ไม่รู้เขาขายก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอคนขายก่อน อ๋อมีกระดูก นี่คือกระดูกงูที่ตายแล้วนะครับ แล้วเขาเอามาต่อกันใหม่ แล้วก็ตัวอะไรไม่รู้นะครับ MBK ไซส์ใหญ่ อันนี้ไม่น่าขายนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ กิ้งก่าแผงคอ กิ้งก่าแผงคอนะครับ สัตว์หายากมากๆ น่าจะไม่ขายเหมือนกันนะครับ แล้วจะมากวนอะไรเนี่ย จะซื้อของ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราปิดกล้องแล้วก็ซื้อของดีกว่านะครับ นี่ก็ โอเค เข้ามาในร้าน Reptilian นะครับผม อันนี้ก็เป็นงูไทย อันนี้คือป้องฉนวนใช่ไหมฮะ ตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
นะครับ โอ้มีลูกหนูเป็นๆนะครับ เป็นอาหาร งู ไวลิส เอาหนูยังไม่ตายด้วยนะฮะ เราป่าจิ้งจก โอ้ป้องฉนวนก็เอาจริงๆก็สวยนะฮะ ดูคล้ายทับสมิงคลานครับ แต่ว่าไม่ได้มีพิษนะครับผม อันนี้งูงวงช้างนะครับผม มี2ตัว งูงวงช้างตัวใหญ่มาก เป็นงูน้ำนะครับ มีแต่ของที่อยากได้ไม่มีนะ โอเค เราไปดูร้านอื่นกันก่อนนะครับ อันนี้ก็งูกระด้าง อ๋อ ก้นขบ ไม่ใช่กระด้างนะฮะ งูก้นขบ
กระโดดลงน้ำเฉย หิวน้ำครับ
งูสายรุ้งนะครับ อันนี้อีกัวน่า อีกัวน่าครีบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ภารกิจไอซ์ก็สำเร็จแล้วนะครับ ได้ของมาครบนะครับผม ก็มีขี้เลื่อยนะครับสำหรับ งู แล้วก็มีทรายสำหรับเบียร์แคลเซียมสำหรับเบียร์นะครับผม ก็ถือว่าครบด้วยดีนะครับ 3 อย่าง โอเค ภารกิจไอซ์ก็วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ไอซ์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ